โอ้ยจุติร้อยเลย จุติร้อยเลยอ่ะ เอ้ยเจอตึงอีกแล้ว เจอตึงอีกแล้วอ่ะจุติร้อยจุติเจ็ดสามจุติยี่ห้ากูเจอแก๊งตีสี่ชัวร์ๆเลย แก๊งคนเกาหลี เอาเค้กมาด้วยว่ะแล้วก็เพิ่มแต้มยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เฮ้ยยากแล้วว่ะ น่าจะ ฆ่าน่าจะรอดสี่นะตาเนี้ยผมไม่ตึงพอไงแต่ตัวมันก็เป็นเดินดินด้วย โหแล้วด่าน ด่านเนี้ยนะ โอ้แล้วด่านไม้เยอะด้วยว่ะ ยิ่งไม่น่าจะรอดแล้วอ่ะไม่น่าจะฆ่าใครได้นะครับ
The box. You opened it. I came.
โอ้ไลท์ แย่ละ โอ้แล้วตรงนี้ไม่มีเสาขาวด้วยเสาขาวอยู่ฝั่งนู้นหมดโคตรแย่ บอกเลยว่าแย่จัด โอ้โห แย่มากครับ แล้วประเด็นอ่ะคือไอ้นี่เว้ย เอ้า มันเลยไปได้ไงก่อนไม่โดน เหลือจะเชื่อ เอ้า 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 นี่กูเจออะไรเนี่ยวันเนี้ย วันนี้ผมเจออะไรตลอดเวลาเลยวะ ไม่มีใครช่วยก็ไม่ต้องช่วย ผมเห็นว่า อ้าว จะเอ๋กันพอดี อ้าว ยังไงอ่ะ ยังไงอ่ะ แบบนี้ เอาไปดักหน้าดิ น่าจะช่วยทันปะ อ๋อ มีกดไลค์อยู่ ช่วยทัน
Oh, please, no tears. They are a waste of good suffering.
ไปดักหน้าดีกว่า กัดไม้ ใช่ป่ะ ไม่มีเสียงร้องอ่ะ เขาตายแล้วคนเนี้ย ไลท์
What a waste of good suffering. Tear your soul apart.
หิวกันได้ไงวะหน้า เฮ้ย ไม่โดน เอาตายยาก อืม อยู่ไหนวะ
The box. You opened it. I came.
มีบูนตรงนี้ด้วยเหรอ เฮ้ยโหยิงไม่โดน <laughs> ยิงโซ่ไม่โดน เฮ้ยไลท์อีกแล้ว อาจจะมีเสียงดังหน่อยนะครับ เพราะว่ากำลังย้ายของกันอยู่ เฮ้ยไม่โดน ไม่โดน ไม่โดน ขึ้นข้างบนว่ะ ผมเบื่อข้างบนว่ะ ข้างบนมันน่าเบื่อ โอ้แล้วนี่วิ่งมั่ว ไม่วนอะไรทั้งนั้นน่ะ โดดลงไปแล้ว เจอละ วิ่งยาว ไอ้นี่สายวิ่งยาวนะ เอ้าวิ่งแล้วก็หายไปเลย อ๋อวิ่ง อ๋อ อ้อมทางนี้ ไปไหนต่อ ขึ้นข้างบน วิ่งมั่ว จะแห้งตายแล้วนั่นอ่ะ เอานี่ก่อน เสียงร้องไอ้ตัวนี้โคตรเบาอ่ะ ไม้ใช้ไปแล้วเพื่อน รูบิดอยู่ตรงนี้ อ่า อยู่ตรงนู้นเหรอ ไปโคตรไวอ่ะ แบบว่าไวจัดจัด พับดิ สวย กว่าจะเจอ
I must be going now.
<laughs> อย่างเท่เลย มา ดิ้นดิ ดิ้นดี ดิ้นดี หลุดก็มาเลย โจทย์ตึงทางนั้น ไอ้พวกเนี้ย